สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นี่ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไข เวลาที่ท่านเปิดระบบรายงานผลขึ้นมานะครับ โดยส่วนมากเนี่ย มันจะเป็นในกรณีที่ว่าท่านใช้ Internet Explorer เปิดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นจอดำอย่างนี้นะครับทำให้ท่านไม่สามารถเข้าไปใช้ระบบได้ วิธีการแก้ไขก็คือให้ท่านทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Firefox ขึ้นมาก็คือ ตัวนี้นะครับที่อยู่หน้าจอที่ท่านเห็นนะครับ ให้ท่านคลิกครับ จากนั้นเนี่ยระบบจะให้ท่านทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ให้ท่านเลือกสถานที่เก็บนะครับ ดาวน์โหลด เมื่อท่านดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ท่านทำการปิด Internet Explorer ออกไปนะครับ เสร็จแล้วท่านทำการดับเบิลคลิกโปรแกรมที่ดาวน์โหลดมาก็คือ Firefox นะครับ แล้วท่านคลิกต่อไป ต่อไป ทดสอบเรื่องครับ ติดตั้งเสร็จแล้วให้กดเสร็จสิ้นนะครับ เราจะทำการเปิดโปรแกรม Firefox ขึ้นมานะครับ ให้ท่านลองเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ URL นี่ตามเขตของท่านที่ใช้อยู่นะครับ เห็นไหมครับก็จะปกติแล้วนะครับ เมื่อเวลาท่านที่ท่านเข้าระบบรายงานผลเข้าไป ให้ท่านดับเบิลคลิกที่ตัว Firefox คือตัวนี้นะครับ ที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกครับ เพียงเท่านี้นะครับนะท่านก็จะสามารถใช้ระบบรายงานผล การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนได้ อย่างราบเรียบนะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับ ไว้พบกับวิดีโอ ครั้งต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ